ต้องให้ความเป็นธรรมต้องให้ความเสมอภาคต้องให้ความเท่าเทียม กับพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนครับ ท่านประธานชาวที่เคารพ ตั้งแต่ยังไม่ได้รับ อำนาจเต็มที่ในการบริหารจัดการแผ่นดิน จังหวัดแรกที่ผมลงไปคือจังหวัดภูเก็ต ถึงแม้ว่าพรรคเพื่อไทย หรือพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีสสเลยแม้กระทั่งคนเดียว ผมให้ความสำคัญครับ กับจังหวัดภูเก็ตกับภาคใต้ ผมว่าการกระทำเป็นสิ่งพิสูจน์ได้ดีกว่าคำพูด ว่ารัฐบาลนี้ จะบริหารราชการแผ่นดินอย่างไร อีกสองอาทิตย์ก็จะลงไปตามงานอีกครับ ที่รับที่วันนั้นได้ลงไปฟังข้อมูลมา วันนี้สั่งการได้แล้ว เมื่อกี้ก็มีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็จะลงพื้นที่ไปอีก ไปดูเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ดูเรื่องความเป็นไปได้ ในการจะสร้าง สนามบินนานาชาติภูเก็ต ซึ่งทางทีมงานก็มีการเสนอแนะมาว่า เพื่อเป็นการเข้าถึงทั่วถึง เราไม่ควรจะใช้คำว่าสนามบินนานาชาติภูเก็ต เราอาจจะใช้คำว่าสนามบิน อันดามัน International ซึ่งจะควบคุมไปถึงจังหวัดพังงา กระบี่ ระนอง ซึ่งทั้งสี่จังหวัดที่ผมกล่าวไปถึง ในเบื้องต้นแล้ว ไม่มีสสของพรรคเพื่อไทยอยู่เลยแม้กระทั่งคนเดียว ขอยืนยันนะครับ ว่าการมา ดำรงตำแหน่งนี้วันนี้ที่นี่ เจตนาผลรวมของผมชัดเจนครับ จะเป็นนายกรัฐมนตรีจะนำพารัฐบาลที่เป็นของประชาชน คนไทยทุกคนครับขอบคุณครับ